ไปเสียท่าหลวงพ่อโต วัดวิหารทองอำเภอสรรบุรี
อ๋อจังหวัดชัยนาทเป็นยังไงครับเรื่องราวความนิดนึง
เทศกันสมัยนั้นแต่ใครถวายร้อยบาทถือว่ามากใช่ไหมค่าเงินสูงใช่ไหม
ครับครับ
ฉันไปเทศมาได้ร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
พ่อโตก็ไปเทศมาคนละวัดได้ร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน
อ๋อ
ทีนี้พอมาถึงวัดถามหลวงพ่อได้เท่าไหร่ครับเฮ้ยหมื่นสองเลย แน่
โอ้
พอท่านอาบน้ำเรานึกพระแก่นี่นะ
ครับครับ
ท่านสร้างเก่งเขาคงถวายมากไปอาบน้ำเราดูในย่ามร้อยยี่สิบบาท
โอ้โหพิสูจน์ถึงขนาดนี้ใช่เหรอ
ถามหลวงพ่อครับ เมื่อกี้ถามพอได้หมื่นสองเห็นมีร้อยยี่สิบบาทกูไม่ได้บอกบาทนี่หว่า บอกร้อยเออแกท่านบอกหมื่นสองเฉยๆบอกกูบอกหมื่นสองอ่ะ
โอ้
นับเป็นสตังค์ละหมื่นสองร้อยอย่างนี้
โอ้ โอ้นี่แสดงว่าพระรุ่นนั้นไม่เบาเงินนะ
ไม่เบาโอ้ขั้นครูเลย
ไม่ใช่แก่ธรรมดานะ
เลยเลยจ้าแต่องค์นี้ไม่ได้นะ
เออ นะครับ
องค์นี้ถ้าเผลอไม่ได้นะ
ยาวจังมั้งเนี่ย
ยาว
โอ้
ไม่ยาวก็เปล่าปากศักดิ์สิทธิ์มาก
โอ้โห
มีครั้งหนึ่งมีขโมยไปลักกล้วยท่านท่านปลูกกล้วยเยอะนะคุณว่านะ
ครับ
ปลูกถ้ามีลูกต้องแจกเจ้าปงเจ้าบ้านไปตามเรื่องตำราท่านปลูกนั่นเองนี่
อ๋อ
เลยเลย แล้วต่อมาขโมยมันคงไม่ชอบใจท่านพอย่าง
อ๋อ
ไปตัดกล้วยไม่พอคืนตัดต้นกล้วยด้วย
อืม
ตอนเช้าท่านไปดูแล้วก็มีทายกเข้ามาถามว่าหลวงพ่อครับทำไมไม่แช่งมันเล่า ก็จะแช่งมันทำไมแล้วไอ้คนมันไม่มีจะกินแล้ว
อ๋อ
เท่านั้นนะภายในปีนั้นไล่นานแล้วไม่เหลือเลย
ไม่ไม่มีอันจะกินเลยเหรอ
หมดเลย
โอ้นี่ขนาดไม่ได้แช่งนะ
ถ้าเผลอไม่ได้นะพระพวกนี้
โอ้
พระพวกนี้เขาไม่มีการแช่ง
ครับครับ
แต่อย่าให้พูดเผลอถ้าพูดเผลอเจ๊ง
อ๋อ
ไอ้ฉันก็เคยเผลอไปครั้งหนึ่งสองมันสองครั้งเอาครั้งเดียวก็แล้วกัน
ครับก็เป็นเป็นยังไงเผยยังไงพ่อครับ
คือว่าไปเทศจ้ะนะ
โอเทศสมัยเทศอย่างเงี้ย
ไปเทศจะมันอยู่วัดปฐมโคมีหมูใหญ่ตัว
อ๋อ
นี่ต่อมาเขากลับมาขโมยลักหมูไป พอมาถึงวัดก็ปรากฏพระหนุ่มๆก็ชักโมโหก็เฝ้าวัดอยู่นี่
ครับ
เออไปเอาปืนผาหน้าไม้มาจะไปสืบสืบได้แล้วว่าใครขโมย
โอ้
จะไปยิง พอดีฉันกลับถึงวัดพอดี
ครับ
ถามคุณมาทำไมบอกเอาปืนพ่อมาทำไมบอกจะไปยิงมันบอกเราเป็นพระนะ เราเป็นพระถ้าคุณนุ่งกางเกงนี่ผมจะไม่พูดอะไรเลย
ครับ
แต่คุณนุ่งผ้าเหลืองนี่ไม่ควรจะทำ เขาถามว่าแล้วทำยังไงบอกว่าจะทำยังไงมันเป็นไรหรอกในเมื่อมันไฟเผาบ้านมันก็ช่างมาเถอะไอ้ไฟคำว่าไฟเราหมายถึงบาปใช่ไหม
อ๋อครับครับครับ
เท่านั้นน่ะบ่ายวันนั้นเรียบร้อยสามหลัง
ไม่จริงๆเลยเหรอครับ
ไม่มันไม่เหลือนี่
โอ้โหไม่คุ้มเลยหมูตัวนึงก็ไม่
ไอ้คำว่าไฟไฟไปเผาบ้านหมายถึงว่าบาปบาปมันเป็นไฟใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ถ้าเขาจะไฟเผาบ้านเขาก็ช่างเขาเถอะ
อ๋อ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็เลยพยายามไม่ยามไม่ไม่อยากจะเผลอ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าบังเอิญเผลอก็เป็นก็เป็นกรรมของคนก็แล้วกัน
แต่สมมติว่าถ้าหากว่าเผลอไปในแง่แง่ดีก็ก็เขาก็ดีไปเลยกันใช่ไหม
ก็ใช่อันนั้นไม่เผลอ
แหมจะขอสักครั้งหนึ่งเนี่ย
พระพุทธเจ้าห้าม
โอ้